อ้าวมื้อนี้ทีมงานไอ้น้อยขมวนกะ กะเกี่ยมเครื่องลงไปมอบให้ชาวบ้าน คือก้าวเนาะมีหัวอาหารป่าดุก หัวอาหารกบ ผ้ายาง ปูหนอง แยงมุงอ้อม หนองป่าเลี้ยงหนอง เลี้ยงปลาใช่หนองผ้ายาง อ่าขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่ให้งบประมาณ มา ได้เอาเครื่องลงไปให้ชาวบ้าน ในการ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบใช่หนองผ้ายาง ทีมงานขนเครื่องเต็มที่มีตู้ฟักไข่มีอย่างครบทุกอย่าง เอาเครื่องขึ้นสำเร็จแล้วก็ปิดฉาก กากีมลงไปหาชาวบ้าน เดี๋ยวสิพาตามไปเลยเด้อ
คือมันจะฮอดแล้วก็โทรลำนี่ลืมแล้วโอ้ย
มาฮอดขั้นนี้ก็ทีมงานประกอบ
บ่เพิ่นสิ ยังสิแจ้งในบ้านแต่ละบ้านนี่ติบ่
ตู้ฟักไข่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
ว่านายเพิ่นฝากมาฝากความมา
ตู้ฟักไข่ รุ่นนี้มีอยู่สี่ชั้น
ตีแล้วคนบ่ได้เป็นหยังก็คือตีโหม
ทีมงานนี่ก็ขนเครื่องลง ชาวบ้านเพื่อนเอาเครื่องลง หลังจากมาหอดบ้าน
เอาข้าวเอาหรือว่าเอารถ
ไอ้น้อยขมวนก็เป็นคน ถ่ายวิดีโอเป็นมือ
จะเป่าไว้หน่อย
หึ
กลองให้เพิ่น <laughs>
คนละสองเป่า อ่า คนละสองเป่าก็ง่ายกบป่าน่ะพอได้ขายอยู่แต่ละปีสองเป่าคือเดียว
ชาวบ้านเพิ่นก็ เอาใจใส่ดีแล้วล่ะ มีน้ำใจ สามัคคีกัน เอาเครื่องลงสวย กลับมาทางนี้ก็ประกอบ
เราได้เจอมันก็ล็อกเธอเลย
ตู้ฟักไข่เพราะมันมีสี่ชั้นเนาะ
เลี้ยงเลี้ยงเป็ดมาจากคนแล้วนี่
ต้องประกอบเทื่อละชั้น เฮือนบางหลังมีแต่ชั้นหนึ่งสองชั้น อันนี้มีสี่ชั้นถือว่าใหญ่กว่าเฮือน
บ่ให้มันมีขี้ติดนะนะเพราะว่าเวลาขี้ติดเดี๋ยวมันพลิกมัน
บ่ยันว่าให้ไตเยอะๆก็เอาเข้าไปเลยบ่แม่น
กินยาก
นี่ก็กำลังอธิบายวิธี
มาแล้ว อนามัยก่อนเลย
การนำใช้ตู้ฟักไข่
เราเอาซิปอนามัยเนาะ
แล้วเอาเมฆมันเฮาก็เฮา
ตัวนี้ละใส่อาหารให้ไก่น้อยเป็ดน้อย หัวอาหารแล้วก็ทอกลงเส้นนี่แหละแล้วมันหักไหลลงเอง ตัวนี้นะ ตัวนี้ละใส่น้ำ
เราเก้าสิบนี่อนามัยตัวใดอนามัยไข่แม่นบ่
ใส่น้ำเอาน้ำใส่เต็มนี่
แม่นเปลือกไข่มัน หมายความว่า
อนามัยก่อนแล้วยังเอาเข้าบ่
แม่น
ถ้าเราบ่มีเหล้าเก้าสิบเราก็อนามัยมันนะเอากระดาษเช็ดซูก็ได้
จับจับมัด ฉีดฉีดแล้วก็ผ้าทิชชู่เช็ดเนาะ บ่ให้มันมีขี้ติดหรือว่าเป็นการฆ่าเชื้อมันเถอะนะ ยามันติดเชื้อพยาธิอย่างมา ฉีดฉีดแล้วก็ผ้าทิชชู่เช็ด แต่บ่ให้มันถึกน้ำถ้ามันถึกน้ำแล้วมันเน่า แล้ว
เบิ่งได้
มาเติมทางทางทางหน้าพี่เด้อเอามาเติมเลย นะครับ เติมเลย
นี่นี่หูนี่
เบิ่งผู้ใด
หัวหูมัน
เออ
เอาเติมเธอหนึ่งละเถอะ
เท่าละ
บ่ให้กายท่านเด้อ
ใช้แล้วกระป๋อง
ซีดเข้าไปแล้ว บีบเข้าไปแล้ว
ถือว่าหมดกระป๋องนี้ละพ่อเนาะแต่ละทานนะ
อืม หลายสุดบ่ให้กายกระป๋องท่าน
อืม
เนาะ
ยังออกอยู่
นี่แต่สำคัญเบื้องน้ำ
บ่ได้อ่านละว่าว่าชื่อ
เอาเติมเธอหนึ่ง อยู่ระหว่างห้าสิบห้าร้อยเนาะเอาเติมเธอหนึ่งอยู่ระหว่างนี้ ตัวนี้บอกอุณหภูมิทางใน ตัวนี้เราบอกความชื้น ตัวนี้บอกความชื้น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ความชื้นมันอยู่ทางในเนาะ อุณหภูมิมัน สามสิบสามจุดห้า เนาะ ตัวนี้ล่ะมันนับเวลาถอยหลัง เวลาเขาตั้งให้อัตโนมัติเก้าสิบนาทีมันสิพลิกเทื่อหนึ่ง เก้าสิบนาทีแล้วมันชั่วโมงครึ่งเนาะ
ไข่มันพลิกเองมัน
เออ
แม่น
มันสิหมุน
เก้าสิบนาทีแล้วมันสิพลิก
มา
มันสิพลิกเนาะ ตัวนี้มันสินับมือให้เฮาอันนี้มือทมิดมันสินับหนึ่งมือที่สองมันก็นับสองมือที่สามก็นับสามไปเนาะ แล้วบัดนี้ อยู่ในนี่ระบบมันเขาตั้งอัตโนมัติมาแต่โรงงานแล้วเนาะเฮาบ่ต้องไปต้องอย่างไรเนาะ ประมาณตัวนี้เนาะมือที่สามหามือที่สิบแปด แนวนี้เนาะแล้วมือที่สิบเก้า กายมือที่สิบเก้าขึ้นไปช่วง กายมือที่สิบเก้า
ตำบิดเจ้ากะเกิดตัวน้อยก่อน หมดตัวน้อยกบป่าใหญ่แล้วก็เกิดตัวใหญ่มันนี่สี่สาม
เคยเลี้ยงก่อนเด้
อ่า
ถ้ามันบ่หมดก็ย่ามันใหญ่แล้วเอาตัวใหญ่นี่เกือว่ะ
อ่า
นั้นเนาะว่ะ
แม่ล่ะมันใหญ่แล้วล่ะเอาตัวใหญ่เกืออันสี่สามมัน
มาฮอด
สี่หนึ่งละเกิดตอนยังน้อย
ใกล้
โอหานนะ
ในการขนเครื่องลงเนาะ ถ้าพี่ๆเพื่อนคนใด อ่าถูกใจวิดีโอนี้ ก็ช่วย
คนละสอง
กดแชร์กดติดตาม
คนละสองชอบ
อ้ายน้อยคำม่วนเด้อบ๊ายบาย